เบาเลยวะ อะไรเบา
ผมมาปรับเสียงทุกคนเบาจนแบบ ไม่ได้ยินอะไรเลย
7K ถือว่ารับมือมาดี
รวมถึงเสียงเกมด้วยไม่ได้ยินอะไรเลย
ถือว่าทำการบ้านมา
เลิกเล่นนะไอ้สัส เฮ้ย เฮ้ยอ๋อไอซีมันซ้ำ
มันมีตัวหนึ่งด้วยข้างบนชั้น3เอ้ยชั้น2
เอ้าบนหัว โอ้โห
ล่วงแล้วหมายถึงตายอะ หลบหน่อยพระเอกจะเดินหลบหน่อยพระเอกจะเดินหลบหน่อย
อยากได้ยาจังเลยครับ
เอาไป1แม็กเฮ้ยระเบิดไอ้ซีระวัง เฮ้ยเชี่ย ก็แตกหุ่นอะ
ใครชุบใครใครชุบใคร
ชั้นสองชั้นสองชั้นสอง
ข้างนอกมีนะ ตรงผมเลย
เชี่ยโนศูนย์ว่ะ
ชิบหายละ
เฮ้ยลูกพี่อยู่ไหนวะ
ผมอยู่ข้างล่างกำลังโดนลุมโทรม
ตอนนี้อยู่ไหน
ตอนนี้กำลังจู๊กมันอยู่
ขึ้นบันไดมา
เอ้าไอ้เชี่ยแม่งอยู่ข้างหน้าเลยนี่หว่า เฮ้ยหลังเข้าเธอ ก็แตกไม่แตกนี่หว่า โอ้ยเธอกอดท้องนี่หว่า
จะไม่มียาฮิวเลย
มันน่าจะเป็นแบบฮิวคูณ2นะมันน่าจะปรับระบบใหม่เกาะทองอ่ะคูณ2คือแบบพอชาร์จกับเครื่องวัดสันก็คูณ2อะไรเงี้ยชาร์จกับฮิวนี่ก็คูณ 2จริงๆระบบมันน่าจะเป็นเงี้ยน่าจะคูณ2แบบนี้มากกว่าที่จะแบบ
อันนั้น แบบได้ยาไวคูณสอง
อื่น
ที่เดิมที่เดียวตายที่เดียวตายที่เดียวตายไปไป
เชี่ยยังบวกกันไม่เสร็จอีกเหรอวะโคตรบ้าเลยแม่ง
เขียว เขียวอะไรขนาดนี้
เฮ้ย เชี่ยมีก๊อกเดียว
ฉันมาเพื่อกอบกู้ หมออยู่ข้างล่าง
กอแดง
ตัวเดียวได้แต่อย่ามาสองตัวไม่เอาไม่ชอบ
ใต้บ้านเนี่ย เฮ้ยหมอพร้อมฮิว กดโล่ไว้อย่าให้มันซ้ำ
ข้างล่างน่าจะบนบ้าน
เฮ้ยไอ้เชี่ย
ไม่มีครับ
เออมันสองตี้เฮีย
ผมมารู้ดีผมมารู้ดี
สามเลยแหละ
ลูกพี่ผมขอเก็บก่อนแล้วผมไปละ
<gasps>
บนถนนมีอีกตี้นึงอ่ะ
เอ้าชิบหายแล้ว
เฮ้ยลูกพี่กันเลย
<laughs> วิ่งไปตรงถนน โอ้โหแก๊ส
แก๊สแตกแก๊สแตกแก๊สแตก
ใช่ปะ
หมอก็แตกหมอก็แตก
โอ้ยแก๊สพ่อมึง เฮ้ยมีบัตรเท้ากำลังขึ้นไปชั้นสองยิงให้หน่อยยิงให้หน่อย
ไอ้เชี่ย
ยิงไม่ได้ผมยิงไม่ได้
ออกเทนเจ็บออกเทนเจ็บ
ล้มล้มล้ม
สวยสิ สวยมาก
ได้เกาะแล้วได้เกาะแล้วได้เกาะแล้ว ของ
เฮ้ยมันชุบไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มันโดนแก๊สมันโดนแก๊สมันโดนแก๊สซีมันขึ้นไปหาตีอ่ะ
โอ้ยเชี่ยคุณตี้นี่หว่า
ฮะอะไรนะ
มันขึ้นไปหาตี
โอเคโอเค หมดมีตี้หนึ่งอยู่ข้างนอก
มีอยู่ตรง บันไดมันอะไรวะ
กูขอกดยาก่อ
ตัวท้าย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 
น
เออ
ไม่ไหวแล้วเว้ย
เอาชนะเหรอ
ชนะแล้ว
หมดแล้ว
เฮ้ยมันต้องมีอีกไอเชี่ยมันชุบกันยับเลยตะเกีย เสียงกูกลับกูกลับเลยเสียงกูกลับกูกลับเลยนี่ไง
ไม่รู้อ่ะ
โอเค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 
บัตรทางแตกบัตรทางแตกบัตรทางแตก
โอเคก็จะแตกโอเคก็จะแตก
โอ้โหเชี่ย
เพน22เอาเพน22
เฮ้ยล้มล้ม
หมอตัวท้ายหมอตัวท้าย
ไม่ต้องชุบไม่ต้องชุบยิงบาน
สีทำได้สีทำได้พี่เชื่อ ไป เอาดิครับ
เฮ้ยมันจะตายมันจะตาย ต่อยไม่โดน
ยิงไม่โดนเลยสิกูยิงไม่โดนเลย
เสยๆอ่ะเสยๆขึ้นไปแล้วให้แล้วเดี๋ยวเราให้ซีนี่ ไอ้เหี้ยเขาบอกให้เสยตรงนี้เอ้ยได้อยู่นั่นก็ได้
เฮ้ยมีวัดสันวัดสัน
วัตสันเวทแล้วก็อีกตัวหนึ่งไม่รู้
ที่ไหนนะ
คอติก คอติกโลมากเลย
ทำลายเสาให้หน่อยดิ
ล้มหนึ่ง ผมมองไม่เห็นอะไรเลยอะ
ก่อแตกก่อแตกก่อแตก
เอาแต่พูด
ก่อแตกคู่อ๋อแสดงว่าเลือดมันเหลือน้อยมันเหลือแต่ก่อแล้วเอ้ยมันเหลือแต่เลือดแล้ว
อยู่ไหนอะมันอยู่ไหนอะ
ข้างล่างสองตัวมาเร็วสหาย มาเร็วเวรียบ
อย่าตะโกนอย่าตะโกนดิ
เย้
สวยครับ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 
ตะโกนทำไม
สวยครับ
มึงจะตะโกนทำไม
เปล่งเสียงเปล่งพลัง
วิชาอาจารย์เจมส์อ่ะ
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
อ้าเฮีย
อุ้ยอุ้ยครับเออ
ก่อม่วงนั้นหนึ่งก่อม่วงนั้นหนึ่ง
มันเคเบิลตัวหนึ่งอะ
โอเคเนี่ย
ออกเทน
ไอเชี่ยมันออกมาฝั่งนี้
วิ่งออกมันวิ่งออกมันวิ่งออก ล้มหนึ่งล้มหนึ่งก็แตงหนึ่ง
ก่อแตกสอง
ตอนเธอตะโกนกูนี่แบบไอ้เหี้ย
ดาวตัว
ตัวท้าย
เธอกูกับไอ้สี่เล่นจบ
ไอ้เชี่ยเอาง่ายๆอ่ะคือเขา report ช้าแล้วมันแบบโอ้ยเชี่ยคนว่ะมันไปอยู่เหลี่ยมหินอีกเหลี่ยมนึงแล้วก็เอ้ยพร้อมกันนะมันคงแบบพร้อมกันนะทุกคน
อืมมันกลายจะแบบ
ไม่คือเจนอะเจนกับซีอะเล่นจับแพดอยู่ก็เลยแบบไม่ได้สนใจคนอะแล้วตอนเธอตะโกนกูแบบไอ้เหี้ย
โอ้เจ้า
แล้วนี่คือแบบผมคิดในใจอะถ้ามันมีคาร์เบอร์แล้วแบบเข้าหัวโป๊ะเดียวอะ
สอยเออสอยอะ
ว่าเดี๋ยวโชคดีโชคดีไม่เข้าหัว
ครับ ข้อ11